มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ
คุณอภิรมฤดี ได้ทุกอย่างเท่ากับหลานคนอื่น ยกเว้นที่ดินและเครื่องเพชร เพราะว่าเป็นของคุณหญิงท่าน ให้แต่ลูกหลานคุณหญิง
พี่เพนครับ ผมว่า เราควรจะทำตามความประสงค์ของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็ได้แจ้งความจำนงไว้กับหลายคน รวมทั้งดอกโศกด้วย ใช่ไหมดอกโศก คุณตาท่านบอกเธอไว้ไม่ใช่เหรอ
แต่หนูไม่อยากได้ ไม่ต้องให้หนูค่ะ
ศอกจะบ้าเหรอ เอ็งมีสิทธิ์ได้นะ
นี่แม่สมใจ นี่ไม่ใช่เรื่องของแกนะอย่าสอด
ทำไม ทำไมจะพูดไม่ได้ ใครมีสิทธิ์ห้าม ศอก แกต้องเอานะ ของของแกแกต้องเอา
แล้วจะเอาจากที่ไหนฮะ จะเอาจากไหน
ก็เอาจากแกไงอีผู้ดี แกรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าอะไรมันเป็นอะไรอ่ะ อย่าใจร้ายใจดำให้มันมากนักเลย
แกกลับไปซะ แล้วหยุดฝันถึงสิทธิ์ลมๆแล้งๆของแก แต่ก่อนเนี้ยแกอาจจะมีแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ สิทธิ์มันเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ใช่สิทธิ์ที่ได้มาจากการยั่วยวนคุณพ่อฉันแบบต่ำๆของแก
แก ยาย ยายจ้ะยายพอเถอะจ้ะยาย เออเออเออรู้แล้ว
คุณเพน เราก็โตๆกันแล้วนะ คุณก็เป็นป้า นั่นก็หลาน
ฉันไม่เชื่อคุณพูดจริง เงินน่ะ คุณไม่เคยไม่อยากได้ อย่ามาทำเป็นสร้างภาพเลยนะ
พี่เพนครับ ผมว่าเรามาคิดใหม่กันดีไหมครับ
ครับป้าเพน เงินห้าล้านที่จะให้ดอกโศกเอามาให้เราสามคนมันก็แค่คนละล้านกว่า
หยุดเลยนะอ้น เป็นเด็กอย่าสอด
พี่เพน ผมว่าถ้าโอนเขาอยากจะทำเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำของเขาได้นะครับ
ก็ได้ ฉันเชื่อว่าคุณพ่อท่านก็ต้องการแบบนั้น แต่ในเมื่อมันไม่มีอยู่ในพินัยกรรมฉันไม่เห็นเหตุผล ถ้าใครอยากจะให้ ให้จากส่วนของตัวเอง แต่ถ้าจะแบ่งจากส่วนของลูกฉันฉันไม่ยอมฉันจะฟ้อง
เออเอาสิวะ ฟ้องก็ฟ้อง
หยุดนะ ถ้าแกไม่หยุดนะฉันจะเรียกคนให้จับแกแล้วก็โยนออกไปข้างนอก ฉันบอกให้หยุด เคลียร์ไหม ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่ยอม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 ฟ้องใช่ไหมฟ้องใช่ไหมสวยได้
หยุดหยุด
ฟ้องไปสิ แล้วศาลจะจับแกนะใส่เข้าคอก แล้วจะซักซักซักแก แกตายแน่ๆสุดสวย
ผมจะแบ่งให้ดอกโศกสองล้าน
โห ใจดีจริงๆ
แล้วโอล่ะ โอไม่รู้ ให้ก็ได้ค่ะ โอไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว
โอ
แต่คุณวรสุขจะได้ส่วนแบ่งของคุณพฤกษ์ด้วยนะครับ
จริงเหรอคะคุณแม่ คงได้เยอะละสิ
เออ อีพวกคนรวยนี่มันไม่รู้จักพอเนอะ กูเนี่ยจะคอยดูว่ามันจะกินจนท้องแตกตายไหม โศก ยายกลับก่อนนะ ขอให้พระคุ้มครองเองนะลูก
เดี๋ยว เอาหลานแกกลับไปด้วย
นี่ คุณเพนพัฒน์ ยังไงเนี่ยพูดอย่างนี้มันจะถูกเหรอไอ้สองมันก็เป็นหลานเหมือนกันทำไมจะอยู่ไม่ได้ใจคอมันจะโหดเหี้ยมไปหน่อยแล้วนะ
เราจะทำทุกอย่างตามพินัยกรรมของคุณพ่อรู้เอาไว้ด้วย
แล้วยังไงทำไมไอ้สองมันจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่ตอนไปตามมันมาก็ไปอ้อนวอน
ใครใครไปอ้อนแกพูดดีๆนะ
ก็คุณไง คนเขาเห็นกันทั้งซอยใส่ชุดและสีแดงล่อหมาเห่ากันให้เกลียวกราวไปทั้งซอยเลย แล้วก็ยังเอาเงินไปล่อมันอีก
ใครใครเอาเงินไปล่อแก
ถ้าอย่างนั้นก็พ่อคุณ
นี่ แกเอาหลานแกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไป
ไม่ ดอกโศกอยู่ได้ ดอกโศกอยู่ได้ อยู่กับน้าอยู่ได้ดอกโศกอยู่ได้ดอกโศกจะไม่ไปไหนดอกโศกอยู่ได้
ยายจ๋า กลับบ้านกันเถอะจ้ะ
โศก เอ็งต้องอยู่ เอ็งต้องอยู่ที่นี่ ใครที่มันเอาเอ็งมาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงต่อไปไม่อย่างนั้นกูนี่แหละจะไปฟ้องให้หมดทุกศาลเลยคอยดู
ปกรณ์ อธิบายให้เขาฟังด้วย ตระกูลอุไป
พี่อ้น โอให้เขาเท่าพี่อ้นนะ
คุณโอเลย
ไอ้ซอก
ซอก
กลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอก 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 โศก โศก ทำไมอะลูกทำไม ทำไมถึงไม่เอาเฮ้ยเองมีสิทธินะ
ยายเขาเกลียดเราขนาดนี้จะให้หนูอยู่อีกเหรอ
อภิรม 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 ฉันให้นะสองล้าน คนละครึ่งก็ได้สองล้านห้า
แล้วพบกันนะอ้น
อภิรม
จ๊ะเอ๋คุณยาย <laughs> ได้อะไรมาบ้าง <laughs> ได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้าง
อะไรแล้วไปไป
อะไรเอ้ยอะไรผีเข้าเฮ้ยเฮ้ยได้อะไรมาบ้างยาย
อย่ามายุ่งกับฉันไป
พักนะโศก นาไปทำงานต่อก่อนนะ
จ้ะ หนูขอบคุณนะจ๊ะนะปอง
ไม่ต้องเศร้าล่ะ อยู่คนเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะเราอะ
ปอง
ปีกหักกันทั้งหมดเลยคุณนาย
ดอกโศก
ดอกโศก ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง มีอะไร เดี๋ยวเล่าให้คุณนายฟังนะ